ดาราสาวชื่อดังลั่นเปิดตัววันแต่งงานพร้อมเผยเรื่องทายาทนับว่าเป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่สวยและแซ่บเวอร์ตลอดกาลสำหรับคริสหอวัง เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน งานปังงานแน่น และเพิ่งสร้างบ้านใหม่เสร็จไป สวยหรูน่าอยู่มากๆ สำหรับเรื่องความรักที่หลายคนจับตามอง และลุ้นมาตลอดว่าเมื่อไรจะมีข่าวดี ล่าสุดเธอได้เปิดใจบอกว่า เรื่องเปิดตัว เปิดตัวอีกทีวันแต่งงานเลยค่ะ คือหมายความว่าจะไม่รู้ว่าคนไหน ยังไง วันไหน ไม่รู้อะไรอนาคตนะสำหรับเรื่องทายาท แต่ก่อนเคย plan เรื่องมีลูก ตอนนี้ไม่ซีเรียสเรื่องลูกแล้ว แต่เก็บไข่ไว้แล้ว เพื่ออนาคตเปลี่ยนใจอยากมี แต่ณตอนนี้ยืนยันว่าไม่น่า นอกจากนี้เรื่องบ้านที่สร้างใหม่เสร็จ เป็นบ้านตนเองไม่ใช่เรือนหอ